มาครับทุกคนกินขนมจีนกับบ่าว น้ำแกงอย่างร้อนๆอยู่นะ บ่าวมันแกงดูกหมูซี่โครง ซี่โครงอ่อนนั่นพี่น้อง แกงใส่หน่อเรียงกับมันแก้วนะ เพื่อน้ำแกงไว้พี่น้องเอ้ยไว้กินขนมจีน ตักราดไปมั่งเลวเลย มาครับทุกคนกินขนมจีนกับบ่าว น้ำลายย้อยเลยพี่น้องเอ้ย ไปจับมันเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ยร้อนๆแบบนี้ พันนี้ต้องเติมพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณทุกการรับชมก่อนนะ รับประทานอาหารให้อร่อยทุกคนพี่น้องเอ้ย แล้วคลิปนี้บ่าวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผม สวัสดีครับ